ทำพิธีมหาชาติมาทำพิธีอยู่นี่ล่ะแล้วก็มาเลี้ยงมาเกียให้ฮับฮู้ฮับเห็นเจ้าที่เจ้าทางนำมื้อนี้ลูกหลานมาฮู้มาอยู่มากินเบิดทุกผู้ทุกคนนั่นล่ะให้ให้ม่วนให้คล่อง ฝ่าฝนชลท่าก็ให้ถูกต้องตามฤดูเด้อหั่น
ขณะนี้เวลา
มหาชาติเส้นประเวทเข้าบ้านเข้าเมียง
เดี๋ยวสิสวดต่ออายุให้ ยิ้มยิ้มไว้ สนุกไว้มือนี้มือ มือแห่มือโห่มือมวนมือเส้นพระเวทเขาเมืองเขาบ้านเขาวัดเขาว่า เขาไปเป็นสิริมงคลกับบ้านกับซองกับเฮียนกับซ่าน เพราะว่าตำบลเฮาเฮ็ดกวนหมู่
พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะสังฆัง สาธุมายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณาทายะติสรณเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
อาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิอทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวระมณีมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
เอาจังซี่เพียงไปคุณไป แต่มันต่อแถวมาเอามาต่อแถวมัน ไม่ได้นะมันก็แตก เอามีดมีดเอามีดมา มันแตกแตก มันแกะออกมันไม่มีดเห็นมีดเอามีดใส่มีดบ่มีดอ่ะมีดก็อยู่ใส่ปาดปาดค่อยค่อยค่อยเฮ็ดเฮ็ดไป เอา ค่อยๆปาด ไม่อิ่มก็มาเอาอีก
ให้เราหามา
ไปกินเหล้าน้ำน้ำลูกมาน้ำไปพร้อมเด้อไปเด้อเนี่ยเนี่ย
พี่ก้อยพี่ก้องพี่ก้องแบบเขาถ่ายอยู่นะพี่ก้องด้วยอ่ะก้องน้อย
ตัดละถือไป
มาเห็นความสำคัญของบุญผะเหวดครั้งนี้ท่านก็เป็นประธานนะครับ จุดพลุจุดตะไลนะครับ ท่านก็เป็นเจ้าภาพอีกท่านผู้หนึ่งนะครับ
ว่าท่านได้ถือแส่ตีปัญหาแต่นี่อยู่ ต้องถือ
ไหวบ่ย่างไหวบ่ ย่างบ่ไหวก็ขี่รถพุ่นรถจอดอยู่พุ่น ตามกันเจ้าเรา สารซึ่งกันและกัน น้ำร้อนกินช้อนกลาง นั่งห่างกัน นอนคนเดียว ไม่เกี่ยวกับ
อ้าววานะโมพร้อมกัน นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอาว่าตามด้วยครับเด้อ ยัคเคพันเตสังโฆ
แก่สีพี อุโพสองกษัตริย์เอ้ยแก่นไทย พระบอกควรสิบลาสิปานครไว้ ให้มันห่างดอกเป่าสูนพระเอ้ยเชิญพระนี้เมื่อปุ่นปองของเมืองเลี้ยงไฟฟ้า เชิญลูกสะใภ้ลา นางแก้ว มิงมาเสีย เชิญพระนี้ขึ้นเมื่อหาพุทธดีเมแก้ว กับทั้งองค์พันเพว พญาพ่อปิตา เชิญพระนี้ เมื่อเมืองเลี้ยงทาลกาลูกน้อยอ่อน เชิญท่านเท้า เมื่อตุ้มดอกไผ่พุนเชิญพระนี้ขึ้นเมื่อ ห้องเวชัยยุนภาศาสตร์เชิญมหาราชเจ้า เดี๋ยวนี้ยาสินาน สร้างศิลาวิมานทองไว้ ทั้งเมืองให้สูญเปล่า สร้างศิลาเผาเสือ ทาง บ้านให้มุนมอง เชิญพระนีเมื่อผุนปองของเมืองเลี้ยงไฟฟ้า งามยิ่งกว่าสาวสวรรค์ ตามประเพณีอาจยาทำดังเก่าเป็นเจ้าเราสองที ชาขัตติยะปะพังนิธิตัง ทอนี้แล้วให้ตีของ
จ้าจ้า ให้ท้อง
เป็นกัณหาชาลีก็ ลองเบิ่งถ้าผู้ใดกัณหาชาลีหรือว่าขี้ดื้อนะครับ โดนพอชื่อชกตีแน่นอนแล้วมันนี่โดนไม่เลี้ยว
เลี้ยงไฟฟ้า งามยิ่งกว่าสาวสวรรค์ ตามประเพ